สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสบสขอ Talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป talk เกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักนะครับสาขาหนึ่งนะครับในส่วนของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับในการดูแลควบคุมกฎหมาย การประกอบโรคศิลปะนะครับคือสาขาการแก้ไขความผิดปกติของการสื่อความหมายนะครับซึ่งเป็นสาขาหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพในการควบคุมดูแลตรงนี้อยู่นะครับและที่สำคัญครับก็จะมีหน่วยงานต่างๆนะครับในการที่จะช่วยเรื่องของการควบดูแลนะครับรวมถึงการช่วยประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารกับทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพของเราด้วยนะครับ วันนี้ครับเราได้รับเกียรติอย่างมากนะครับจากท่านรองศาสตราจารย์กฤษณาเลิศสุขประเสริฐนะครับ ซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมโสตสัมผัสวิทยา และการแก้ไขการพูดแห่งประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้ได้เกียรติอย่างอาจารย์อย่างมากเลยนะครับ ในการมาร่วมพูดคุยกันในรายการในวันนี้ครับ สอบถามครับบทบาทภารกิจที่สำคัญนะครับของทางสมาคมนะครับ มีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะปกติสมาคมเราเนี่ยก็จะเป็น สมาคมวิชาชีพอย่างหนึ่งของนักแก้ไขการได้ยินและนักแก้ไขการพูดนะคะเพราะฉะนั้นงานของเราเนี่ยก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการให้การบริการ ทางด้านการตรวจการได้ยินนะคะการวินิจฉัยนะคะความผิดปกติทางด้านการพูดและภาษานะคะ
ครับ อ่า
รวมถึงการฟื้นฟูสมรรถภาพกรณีที่ มีปัญหาทางด้านการได้ยินหรือด้านการพูดนะคะเพราะฉะนั้น สมาคมเนี่ยก็จะเป็นองค์กรที่เป็นตัวแทนระดับประเทศนะคะสำหรับนักแก้ไขการได้ยินและก็นักแก้ไขการพูดนะคะที่มีอยู่กระจายอยู่ทั่วประเทศ
ครับ
นะคะ
อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสอบเนาะการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะนะครับสาขาการแก้ไขความผิดปกติของการสื่อความหมายนะก็ซึ่งเป็นสาขาที่สำคัญเหมือนกันเลยนะครับก็คือทางสมาคมนะครับได้เรื่องเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารให้ทาง
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษานักที่เรียนสาขานี้อย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ในหลักสูตรของ วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาการแก้ไขความผิดปกติของการสื่อความหมายเนี่ยในชั้นปีที่4เนี่ยนะคะจะมี
ครับ
วิชาเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะคะแล้วก็จริยธรรมวิชาชีพนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของ
อืม
วิชานี้เนี่ยก็จะมี นายกสมาคมนะคะได้เข้าไป ให้ ความรู้เบื้องต้นนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการสอบขึ้นทะเบียนประกอบโรคศิลปะเนี่ย
ครับ อืม ครับ
นักศึกษาเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมี เรื่องของการที่จะอัปเดตเรื่องกฎหมายเพราะว่าคือกฎหมายแล้วก็ระเบียบต่างๆเนี่ยมันจะมีการปรับเป็นปัจจุบันเสมอนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยสมาคมเนี่ยก็ติดต่อประสานงานกับกองประกอบโรคศิลปะ
อืม อ่า ครับ
นะคะในการที่จะอัปเดตกฎหมายแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังเป็นเครือข่ายของสบสนะคะเวลาที่เรามีข่าวสารที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหรืออะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็จะนำข้อมูลอันนี้เนี่ยส่งต่อไปยัง
อืม ครับ ครับ ครับ
Facebook หรือ เพจของสมาคมนะคะเพื่อให้
ครับ
สมาชิกเนี่ยได้รับทราบเพื่อปรับให้เป็นปัจจุบัน
อืม อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคนดูบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของสาขาเนี้ยครับว่าแบบมีความสำคัญอย่างไรบ้างเงี้ยครับอาจารย์ครับ
งานของเราเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้ยินและการพูดซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องใช้ในการสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าประชากรเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการได้ยินเช่นรู้สึกหูอื้อหูตึงหรือ
อืม
ได้ยินไม่เหมือนคนปกตินะคะหรือแม้แต่การพูดนะคะ พูดได้ไม่คล่องหรือพูดไม่ชัดหรืออะไรอย่างเงี้ยสื่อสารไม่ได้นะคะก็เรียกหานักแก้ไขการได้ยินและนักแก้ไขการพูดได้ค่ะ
อืม ครับ อ๋อโอเคครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมเราได้รับความรู้นะครับจากทางอาจารย์นะครับเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขการพูดเนาะการได้ยินเรื่องต่างๆเนี่ยครับได้รับความรู้ตรงนี้เป็นอย่างมากนะครับวันนี้ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์นะครับกฤษณาเลิศสุขประเสริฐนะครับนายกสมาคมโสตสัมผัสวิทยาและการแก้ไขการพูดแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งท่านให้เกียรติวันนี้มากครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะ
ครับ สำหรับสาขาการแก้ไขความผิดปกติของการสื่อความหมายนะครับเป็นสาขาหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับซึ่งกรมสนับสนุนบริการสุขภาพของเรานะครับก็มีการควบคุมดูแลตรงนี้อยู่นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับศึกษาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์ของกองสถานพยาบาลและการประกอบโรคศิลปะนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยรวมถึงสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่สายด่วนกรมสบส1426ครับสำหรับวันนี้ครับผมสราวุธจบศรีนะครับท่านอาจารย์นะครับแล้วก็ทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ครับกับรายการสบสขอ Talkได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ
Envato. Envato.